ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 2 มกราคม 2568 ก็ถือว่าปีใหม่แล้วนะครับเป็นวันที่ 2 นะผมเองก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 4 มกราคม 2568 ซึ่งก็จะเป็นคลิปการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกเป็นคลิปแรกของปี 68 ด้วยนะครับ สำหรับรายการมวยช่อง 3 นัดนี้ก็เป็นข้อมูลมวยเป็นข้อมูลคู่มวยที่อัปเดตที่สุดแล้วนะครับนะก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีมวยเปลี่ยนสัก 2 คู่นะแต่ว่าณที่ผมขึ้น คลิปณเวลานี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นข้อมูล คู่มวยใหม่สุดนะครับนะหรือว่าถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนอย่างไรก็ค่อยว่ากันอีกทีตอนมวยชกนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยเดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้ครับนะตัวลุ้นตัวเชียร์มาช้าแล้วก็ผมการันตีว่าพากย์ในเวทีทุกคู่ทุกช่องนะครับนะถ้าชอบมวยหูที่พากย์มวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันนะครับนะ ข้อมูลไว้ก่อนชกการันตีว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับนั่งทำงานหาข้อมูลให้กับสมาชิกอยู่ตลอดเวลานะครับนะเพราะผมเชื่อว่ามวยออกตัวง่ายไม่มีอยู่จริงนะครับโดยเฉพาะต่างจังหวัดนะครับนะราคา 451 นี่ออกตัวยากออกตัวลำบากกันแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะให้สมาชิกเข้าตัวที่ถูกไว้ก่อนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับนั่นก็คือร้องครั้งแรกก็คือขอให้เป็นตัวถูกตัวที่กรรมการชูมือเลยแม้ว่าเราจะออกตัวไม่ได้แต่สุดท้ายเราก็จะเป็นผู้ชนะอยู่ดีนั่นเองนะครับนะก็มวยหูผมพากย์เองคนเดียวครับนะมวยหู VIP พกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ 1,500 บาทสัปดาห์ละ 500 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรายวันก็วันละ 300 บาทนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะ วันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละ 1,000 บาทครับสำหรับมวยหู VIP พกเครื่องเข้าเวทีนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่อง 7ครับนะเป็นมวยหูฟังเฉพาะช่อง 7 VIP พกเครื่องเข้าเวทีก็คิด 150 บาทช่องเดียวนะครับนะก็คือผมต้องสละเครื่องให้ท่าน 1 เครื่องนะครับในการที่จะฟังแบบ VIP พกเครื่องเข้าเวทีไวที่สุดหน้าตู้นะครับนะที่ผมพากย์เองในเวทีด้วย 1 เครื่องเลยนะครับนะก็เลยคิด 150 บาทนะครับ มวยหูผ่านกล่องก็เดือนละ 1,000 บาทสัปดาห์ละ 300 บาทรายวันก็วันละ 200 บาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะประเทศเดียวก็เดือนละ 600 บาทนะครับนะฟังเฉพาะช่อง 7 ช่องเดียวนะครับในมวยหูผ่านกล่องนี่ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครในเรื่องของ การปิดไมค์หรือไม่ปิดไมค์ทางไลน์เสียงนะครับนะคิดแค่ 100 บาทนะครับนะผมเองก็สละเครื่องให้ท่าน 1 เครื่องต่อวันด้วยนะครับนะก็เลยคิด 100 นะครับส่วนลายเสียงเป็นลายเสียง VIP พกเครื่องเข้าเวทีนะครับนะก็ไม่ผ่านกล่องนะก็การันตีว่าไวกว่ามวยหูที่พากย์อยู่ที่บ้านนะครับไวกว่าลายเสียงที่พากย์อยู่ที่บ้านไวกว่ามวยหูก๊อปแล้วก็ลายเสียงก๊อปด้วยนะครับนะก็ไม่ต้องผ่านกล่องนะครับไม่เสียเวลานะครับนะใช้เน็ต 5G ด้วยก็เดือนละ 400 บาทนะครับ ชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถโทรสมัครกันได้ครับนะที่ 082 ที่ 0827511988 นะครับ 0827511988 แล้วก็ 0936427901 0936427901 นะครับท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่าการวิเคราะห์วิจารณ์มวยของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ผม1ครั้งนะ ยอดวิวก็ดูว่าจะเยอะอยู่แต่ว่ายอดกดไลค์นั้นน้อยมากนะครับนะก็อาจจะผมอาจจะมองว่าไม่ชอบที่ผมวิจารณ์ก็ได้นะครับนะก็ถ้าเกิดว่ายอดไลค์เยอะๆก็จะลงให้เยอะๆนะครับนะแต่ว่ายอดไลค์น้อยนะครับนะแค่มาฟังอย่างเดียวแล้วก็ออกไปโดยไม่กดไลค์นะครับนะผมก็อาจจะมองว่าท่านอาจจะไม่ชอบนะครับก็อาจจะลงน้อยๆก็อาจจะเป็นได้นะครับนะเพราะฉะนั้น ยอดไลค์นี่ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับนะเพราะว่าท่านเข้ามาฟังฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆอยู่แล้วนะครับนะกดไลค์ผม1ครั้งครับนะเพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับผมนั่นเองนะครับนะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะกด Subscribe ไว้แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้นะครับปีนี้ก็จะลงคลิปให้เยอะขึ้นนะครับนะแล้วก็อาจจะมีฟันธงหลังช่างช่อง 3 อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ <coughs> ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ <coughs> ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างธนแดงยอดบุญนำช.5 พยัคฆ์พัฒนาของฝ่ายมนกฤษเงินพันธมิตรมวยไทยมวยคริชกับพิกัดน้ำหนัก117 ปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงขุนไกรช ทางด้านของฝ่ายแดงยอดบุญนำนะครับนายยอดบุญนำช.5 พยัคฆ์นะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาว ใกล้เคียงกันนะครับนะอาจจะต่ำกว่าเล็กน้อยด้วยนะครับนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการอาวุธของชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งฝ่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่ก็แข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางยอดบุญนำช.พยัคฆ์ปัจจุบันอายุ16 ปี170 เซนจากบุรีรัมย์กระดูกมวยก็ประมาณสัก50กว่าไฟนะครับ <coughs> ซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์ปล่อยๆก็56 กิโลกรัมเวทชกประจำก็117 ปอนด์เท่านัดนี้ปี67ชกไปแล้ว3ครั้งก็ชนะทั้ง3ครั้งเป็นการน็อก1ครั้งในยกที่3ด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็10ครั้งนกคู่ชกนี่3ครั้งนะครับนายกคู่ชก3ครั้งแล้วก็ไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็ได้อ่านว่าไม่น่าจะแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในนัดนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น พอ <coughs> ผมรู้ว่าทางด้านฝ่ายแดงยอดบุญนำเป็นมวยที่แพ้น็อกยากนะครับนะผมเองก็จะได้ วางแผนการลุ้นการเชียร์ให้กับสมาชิกนะครับว่าจะให้เข้าไวหรือว่าจะให้เข้าช้าหรือว่าจังหวะเข้าออกช่วงไหนนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับสมาชิกนะครับ <coughs> สำหรับทางด้านของยอดบุญนำนี่ก็ยังไม่เคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้มาก่อนนะครับนะก็มาจากมวยไทยพันธมิตรเวทีชกเวทีดอนเมืองอยู่ประจำนะครับก็ต้องระวังด้วยว่าปลายๆจะยุบจะย่นจะหมด ก๊อกหรือไม่นะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินกฤษเงินพันธมิตรมวยไทยซึ่งเป็นมวยมาแทนเอไลล่าวันของโอมนี่นะครับนะก็ปัจจุบันอายุ10ก็ เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวได้ลอยกว่าเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับชกลุกรับได้เก็บการวดของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับนะก็ประเภทเดินเตะต่อยอาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกนะครับนะเตะขาเจาะยางต่อยฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับนะแต่ว่าไม่หล่นไม่หลับปลายๆก็อาจจะไม่ยุบมีย่นได้นะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านกฤษเงินอายุ 18 ปี 173 เซนก็สูงกว่า 2 เซนจากนครศรีกระดูกมวยก็ประมาณสัก 30 ครั้ง ซึ่งน้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดงที่ชก 50 กว่าไฟนะครับนะซ้อมอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์นะครับปล่อยๆก็ 55 กิโลกรัมก็น้อยกว่า 1 กิโลเวทชกประจำก็ 114 ปอนด์ปี 67 ในชกไปแล้ว 7 ครั้งก็ชนะ 4 ครั้งเป็นการน็อกทั้ง 4 ครั้งด้วยนะครับนัดนี้อาจจะน็อกทางด้านของยอดบุญนำได้หรือไม่เพราะยอดบุญนำเป็นมวยที่ไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนนะครับนะผมดูว่าอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับนะแต่หมัดมวยก็เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับนะแล้วก็แพ้ 3 ครั้งนะปีนี้แพ้ 3 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 2 ครั้งในยกที่ 4 ทั้ง 2 ครั้งด้วยนะครับชกที่เวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 9 ครั้งนะน็อกคู่ชกใน 6 ครั้งเลยนะแล้วก็แพ้น็อก 3 ครั้งแล้วก็แพ้ 3 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 4 ทั้ง 2 ครั้งด้วยนะครับในช่วงเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ 7 ครั้งน็อกคู่ชก 4 ครั้งในยกที่ 1 ยกที่ 2 ยกที่ 4 แล้วก็แพ้น็อก 2 ครั้งในยกที่ 4 ทั้ง 2 ครั้งนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับนะสำหรับมวยคู่นี้นี่ ขึ้นเวทีไปในรูปร่างในทางด้านของฝ่ายน้ำมันกฤษเงินน่าจะได้เปรียบเล็กน้อยด้วยนะครับนะแต่ว่าทางด้านของกฤษเงินเป็นมวยมาแทนนะครับกฤษเงินนี่เป็นมวยวงนอกนะครับนะมีลูกเก่งก็คือลูกเตะก้านคอนะเพราะฉะนั้นต้นๆในทางด้านของกฤษเงินก็อาจจะออกนำก่อนได้นะครับนะเพราะว่าได้รูปเปรียบรูปร่างแล้วก็ได้อาวุธมวยที่หนักแรงกว่านะครับนะส่วนทางด้านของยอดบุญนำซึ่งเป็นมวยที่ชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะแต่ว่าวงในนี่เก่งกว่านะวงในนี่มีขวางในใส่ดันแทงส่วนทางด้านของฝ่ายมวยกฤษเงินนี่ไม่สู้ในนะครับนะเข่าในนี่ไม่สู้แล้วก็ที่แพ้นกที่ช่อง3นี่ก็โดนเข่านะครับนะโดนเข่าทิ้งตัวนะครับนะก็ต้นๆนะถ้าทางด้านของกฤษเงิน เอาไม่ลงนะครับนะผมดูว่าปลายๆทางด้านยอดบุญนำดีกว่ากฤษเงินเป็นมวยมาแทนด้วยนะครับนะผมเชื่อว่าไม่น่าจะเอาทางด้านของยอดบุญนำลงนะครับนะมวยคู่นี้เราก็ลุ้นเชียร์กันตามทรงนะทางด้านของน้ำเงินเป็นมวยอาวุธมวยหนักแรงต้นๆถ้าชอบแดงเราก็ยังไม่เข้านะครับถ้าเราชอบน้ำเงินเราก็เข้ากฤษเงินไปก่อนนะครับนะแต่ส่วนตัวผมก็ยังอ่านว่าทางด้านของกฤษเงินไม่น่าจะน็อกทางด้านของยอดบุญนำได้นะครับนะถ้าน็อกไม่ได้ปลายๆในแพ้ขวางในเส้นดันแทงของทางด้านบุญนำแน่นอนเพราะบุญนำไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนนั่นเองนะครับ ชี้แต่ชอบกันช่างยังชอบไปที่ทางด้านของยอดบุญนำช.5 พยัคฆ์นะครับ คู่ที่2ครับ <coughs> เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงวันพิชิตสมคิดดียิ่งพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินเคนแจ็คสันมวยไทยมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก105 ปอนด์ทั้งคู่ก็เป็นมวยตัวยืนในรายการด้วยกันนะครับสำหรับทางด้านของวันพิชิตก็เป็นมวยขวาขับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวแต่ว่าเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวดของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกปีทั้งใน ชกวงในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันอาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงทุกลูกนะครับนะก็แข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ออกได้ดีหมัดศอกอันตรายครับถีบได้ทั้งทัดจากนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มติดทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีครับประกบในกดแขนไล่แขนแต่ว่าผมดูว่ายังไม่ค่อยมีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงมากนักนะครับนะต้องขึ้นคอถึงจะตีเข่าได้นะครับนะถ้าไม่ขึ้นคอก็ดูว่าจะยังตีไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับนะ ข้อมูลตัวแรกที่ของทางวันพิชิตสมคิดดียิ่งอายุ 18 ปี 158 เซนก็ถือว่ากำยำล่ำสันหนาตันจากจังหวัดยะลากระดูกมวยประมาณสัก 40 ครั้งนะครับนะซ้อมเอราวัณอยู่ ยะลาปล่อยๆก็ 50 กิโลกรัมนะครับเวทชกประจำก็ 104 ปอนด์ปี 67 ชกไปแล้ว 4 ครั้งก็ชนะคะแนน 3 ครั้ง แล้วก็แพ้คะแนน 1 ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 9 ครั้งน็อกคู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 3 แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมเลยอ่านว่าทางด้านของวันพิชิตน่าจะยืนระยะครบ 5 ยกไม่น่าจะแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในนัดนี้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเคนเจ็คสันมวยไทยนะครับเคนเจ็คสันมวยไทยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะได้ลอยกว่านะครับนะรูปร่างก็ถือว่าได้เปรียบชัดเจนนะทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิของชกนี่ทำได้ดีมีทนอกปิดทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็ดูว่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับนะกระดูกบมวยการผ่านมวยก็ดูว่าจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านเคนแจ็คสันมวยไทยอายุ 26 ปี 163 เซนจากจังหวัดสงขลา ก็ถือว่าต่ำกว่าสูงกว่าประมาณ 5 เซนนะครับกระดูกมวยก็ประมาณสัก 50 ไปก็อาจจะดีกว่าเล็กน้อยซ้อมอยู่ที่ TC มวยไทย น้ำหนักปล่อยๆก็ 50 เท่ากันเวทชกประจำก็ 104 105 ปอนด์ปี 67 นี่ชกไปแล้ว 8 ครั้งนะก็ชนะ 3 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 2 แล้วก็แพ้คะแนน 5 ครั้งนะครับในชกเวทีเมืองกรุงมาเยอะกว่านะครับ 15 ครั้ง <coughs> น็อกคู่ชก 3 ครั้งในยกที่ 2 3 4 และก็แพ้น็อก 2 ครั้งในยกที่ 3 และยกที่ 4 นะครับเคยชกที่เวทีแห่งนี้มาแล้ว 4 ครั้งนะก็ชนะ 1 และก็แพ้ 3 นะครับ <coughs> สำหรับทางด้านของเจ็คสันนี่ก็ ชกที่เวทีแห่งนี้ที่ชนะเพียงครั้งเดียวในส่วนมากต้นๆนี่จะออกนำก่อนนะครับนะแต่ว่าปลายๆนี่จะมียุบมีย่นพลิกแพ้ประจำนะครับนะต้นๆผมอ่านว่าทางด้านของเคนอาจจะออกนำก่อนนะเพราะว่ากระดูกมือบมวยแล้วอายุถึง 26 ปีอายุ 26 ปีแล้วนะครับนะปลายๆนี่เอาคู่ชกไม่ลงนี่จะมียุบมีย่นส่วนทางด้านของฝ่ายแดงวันพิชิตนี่อายุ 18 นะครับนะ ทรงมวยในช่วงนี้ก็ถือว่ากำลังแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับถือว่าไม่เคยแพ้นอกใครผมอ่านว่าคู่นี้ระยะยืดเยื้อยาวนานชกกันครบ 5 ยกนี่วันพิชิตน่าจะดีกว่านะครับนะถือว่าปลายๆดีกว่าต้นๆอาจเป็นรองไว้ก่อนนะครับปลายๆน่าจะพลิกแล้วก็เบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่เรื่องของวันพิชิตสมคิดดียิ่งนะครับคู่ที่ 3 ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรศรีนินทีเด็ด99พบทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน รักทุกคนช.5 พยัคฆ์ในมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก140 ปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรศรีนินเพชรศรีนินก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบเครื่องชกเล็กน้อยทรงมวยไม่มีตาประเภทเดินหน้าท้าชนของนายบูสู้ดูดันยัน5ยกรับอาวุธของชกท่าด่วนชวนแรกตลอดเกมแต่ว่าช่วงหลังก็ มีทรงการใช้ฝีมือมวยมาใช้ด้วยนะครับนะเพราะว่าตามอายุมวยที่มากขึ้นนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรศรีนินปัจจุบันอายุ 24 ปี 170 เซนจากพิษณุโลกกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ที่เด็ด 99 ครับปล่อยๆนี่ก็ 69 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก 140 ขึ้นไปนะครับปี 67 ชกไปแล้ว 4 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 2 แล้วก็แพ้คะแนน 2 ครั้ง ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ 30 ครั้งเคยแพ้น็อกคู่ชก 2 ครั้งนะครับแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชก 1 ครั้งอาวุธมวยของทางด้านเพชรศรีนินไม่หนักแรงมากนักแต่ก็เป็นมวยแพ้น็อกยากเช่นกันนะครับนะผมก็อ่านว่าทางด้านของเพชรศรีนินน่าจะยืนระยะครบ 5 ยกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินรักทุกคนช.5 พยัคฆ์นะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็สูงยาวดูว่าอาจจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้กับได้เก็บการอาวุธของชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทนอกมีทนายชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยก็จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายน้ำเงินรักทุกคนในอายุ 20 ปี 172 เซนจากโคราชกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยเช่นกันน้ำหนักปล่อยๆก็ 67 กิโลกรัมน้อยกว่า 2 กิโลเวทชกประจำก็ประมาณสัก 140 ปอนด์นะครับปี 67 นี่ชกไปแล้ว 5 ครั้งนะก็ชนะ 3 ครั้งเป็นการน็อก 2 ครั้งในยกที่ 4 ยกที่ 5 แล้วก็แพ้ 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 นะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 30 ครั้งน็อกคู่ชก 6 ครั้งในยกที่ 2 3 มากที่สุดแล้วก็แพ้น็อก 2 ครั้งในยกที่ 4 ทั้ง 2 ครั้งก็แสดงว่ามวยคู่นี้ก็เป็นมวยที่แพ้น็อกยากด้วยเช่นกันนะครับนะเคยชกที่เวทีนี้มาแล้ว 2 ครั้งนะสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ชนะ 1 แล้วก็แพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 นะครับนะเคยแพ้น็อกที่ช่อง 3 เวทีช่อง 3 มาแล้วนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายแดงเพชรศรีนินเคยชกที่เวทีแห่งนี้ช่อง 3 นี่ถึง 7 ครั้งนะเมื่อก่อนนี่ก็ชกอยู่ที่นี่แหละนะ <coughs> ก็ชนะ 4 แล้วก็แพ้ 3 เป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 ด้วยนะครับ การชกครั้งล่าสุดของทางด้านเพชรศรีนินที่เวทีมวยช่อง 3 อ้อมน้อยแห่งนี้เมื่อวันที่ 17 นะวันที่ 17 ธันวาปี 65 ก็ผ่านมาประมาณสัก 2 ปีกว่าๆนะครับ 2 ปีนิดๆนะครับนะก็ ไม่เคยชกที่เวทีมวยช่อง 3 อีกเลยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของรักทุกคนก็อาจจะได้ลอยในเรื่องของรูปร่างนะครับนะส่วนเรื่องทางมวยนี่ทางด้านของเพชรศรีนินจะเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่ส่วนทางด้านของ รักทุกคนนี่ก็คงจะตั้งรับจับทางหรือบางตั้งโตอยู่ข้างเชือกนะครับนะต้นๆผมอ่านว่าทางด้านของรักทุกคนน่าจะออกนำก่อนนะครับในราคาออกนำก่อนเพราะฝีมือวงนอกดีกว่าแล้วก็จังหวะดีกว่าไวกว่านะครับนะแต่ว่าปลายๆนี่ถ้าเพชรศรีนินขึ้นคอได้เมื่อไหร่นี่ทางด้านของรักทุกคนนี่จะไม่ค่อยชอบไหนนะครับนะแล้วก็ช่วงหลังๆในฟอร์มของทางด้านเพชรศรีนิน ดูว่าจะดีกว่าทางด้านของรักทุกคนด้วยรักทุกคนนี่ก็เพิ่งจะแพ้น็อกมาที่เวทีอ้อมน้อยด้วยนะครับนะก็เลยอ่านว่าต้นๆนะครับนะรักทุกคนออกนำก่อนแต่ว่าปลายๆเพชรศรีนินน่าจะเบียดเอาชนะได้ด้วยเข่าในที่ดีกว่านะครับนะชี้ตัวชอบกันช่างยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรศรีนินทีเด็ด99นะครับ คู่ที่4ครับซึ่งเป็นการ ชกซึ่งเป็นนักมวยมาชกแทนนะครับนะคู่ที่1ขุนไกรสิทธิ์พนันเชิงซึ่งเป็นมวยมาแทนพลอยวิเศษตนขนส่งนี่นะครับนะก็ ชกกันที่พิกัด น้ำหนัก128 ปอนด์นะครับนะชกกันพิกัด128 ปอนด์นะครับนะสำหรับทางด้านของขุนไกรนี่ก็เป็นมวยขวาครับนะขุนไกรนี่ก็เป็นมวยขวารูปร่างนี่ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบุบนเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะเวลาประกบในนี่ก็ขวางในซะดันแทงนี่ดีกว่านะครับนะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านขุนไกรสิทธิ์พนันเชิงนี่ก็ปัจจุบันนี้ก็อายุ 27 ปี 165 เซนจากมหาสารคามนะครับในกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ PK นะครับปล่อยๆก็ 61 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 126 ถึง 128 ปอนด์ปี 67 ชกไปแล้ว 4 ครั้ง ก็ชนะ 3 ครั้งเป็นการน็อก 2 ครั้งในยกที่ 1 กับยกที่ 2 แล้วก็แพ้ 1 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 1 นะครับในชกเวทีเมืองกรุงมานี่ก็ 20 ครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชก 5 ครั้งในยกที่ 1 ยกที่ 2 ยกที่ 4 แล้วก็แพ้น็อก 4 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 4 มากที่สุดไม่เคยชกที่เวทีนี้มาก่อนนะครับแต่ว่าเข้าเวทีเมืองกรุงมานี่ก็ตั้งแต่ปลายปี 57 นะก็ถือว่าผ่านมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับแต่ว่านานๆชกทีนะครับนะหายไปนานแต่ว่าปีนี้เพิ่งจะกลับมาชกกันหลายไฟเลยนะครับถือว่าสภาพร่างกายนั้นดูดีเลยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซึ่งเป็นมวยตัวยืนในรายการนะครับนะสิงห์เพชรน้อยเกียรติเพชรเดชะนะครับนะก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็จะสูงยาวได้ลอยกว่าอาจจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในรุกรับได้เก็บกันรุกทำได้ดีมีทนอกปิดไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะกระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันนะครับดูว่าจะใกล้เคียงกันนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านสิงห์เพชรน้อยเกียรติเพชรเดชะนี่นะครับนะก็อายุ 19 ปีนะครับนะก็ถือว่าเป็นรุ่นลูกก็ได้นะครับรุ่นหลานนะ170 เซนจากพัทลุงนะครับนะกระดูกมวยนี่ก็ประมาณสัก 50 กว่าไฟซ้อมอยู่ BS มวยไทยปล่อยๆก็ 59 กิโลกรัมนะครับนะก็จะน้อยกว่าทางด้านของฝ่ายแดงใน 2 กิโลกรัมเวทชกประจำก็จะอยู่ประมาณสัก 126 ปอนด์ปี 67 ชกไปแล้ว 5 ครั้งก็ชนะคะแนน 3 ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน 2 ครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 10 ครั้งนะน็อกคู่ชกชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก ชนะ 6 ครั้งเป็นการน็อก2ครั้งในยกที่ 2 ทั้ง 2 ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน4ครั้งไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่า น่าจะยืนระยะครบ5ยกไม่น่าจะแพ้น็อกทางด้านของมวยแทนด้วยนะครับนะก็ <coughs> เคยชกที่เวทีนี้มาแล้ว2ครั้งนะก็ชนะทั้ง2ครั้งด้วยเป็นการน็อก1ครั้งในยกที่2นะครับนะ สำหรับมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้ว1ครั้งนะครับนะก็เป็นทางด้านของ ขุนไกรสิทธิ์พนันเชิงครับเป็นฝ่ายชนะมาเมื่อวันที่25พฤศจิกายน67ก็ผ่านมาประมาณสักเดือนกว่านะครับวันนั้นชกพิกัดน้ำหนัก106ปอนด์เวทีดอนเมืองชกกลางคืนนะครับนะก็ชนะด้วยลูกขวางหน้าวงในที่เหนือกว่านะครับมาเจอกันใหม่นัดนี้นะครับนะทางด้านของขุนไกรก็เป็นนักมวยที่อยู่ที่ค่าย PK นะครับนะการเตรียมซ้อมนี่ก็พอที่จะน่าเชื่อถือได้นะครับนะไม่ได้กลับ ไม่ได้เที่ยวปีใหม่ส่วนทางด้านของฝ่าย สิงห์เพชรน้อยนะครับนะสิงห์เพชรน้อยก็เป็นมวยตัวยืนในรายการนะครับนะรูปเกมก็คงจะคู่ขี้สูสีเบียดกันไปมานะครับนะแต่ว่าปล้ำมันไปปล้ำมันมาพลิกกันไปพลิกกันมาปลายๆนี่ผมก็ยังดูว่าทางด้านของขุนไกรซึ่ง ขวางในใส่ดันแทงนี่เจ็บกว่าและก็กระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยดีกว่าน่าจะเบียดเอาชนะย้ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าจะเป็นมวยมาแทนนะครับนะเพราะฉะนั้น ถ้าเราอยู่มวยแทนนี่ เราลองไปนะครับแล้วก็มีราคาดีๆแล้วก็รีบแต่งตัวนะครับนะเพราะฝีมือมวยไม่มีแพ้ถ้าจะแพ้ก็แพ้ในเรื่องของพละกำลังนะครับนะชี้ตัวชอบก่อนช่างยังชอบไปที่ทางด้านของมวยแทนขุนไกร PK แสนชัยน่าจะเบียดย้ำแค้นพลิกชนะย้ำแค้นในยกท้ายๆนะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับรายการช่อง3นะครับนะซึ่งเป็นมวยมาแทน2คู่นะครับนะถ้าเกิดว่าหน้าตาช่างมีเปลี่ยนถอนแทนแบบไหนอย่างไรสมาชิกที่ฟังผมในสายก็ไม่ต้องตกใจนะครับจะวิเคราะห์ให้ใหม่โดยละเอียดแล้วก็จะไปสืบนะ เวลาที่มวย กำลังพันมือให้ด้วยนะครับนะแล้วก็เพราะผมภาคมวยในเวทีทุกคู่ทุกช่องนะครับ <coughs> ถ้าใดที่ต้องการสมัครมวยหู VIP ฟังเฉพาะช่อง3นะครับนะผมคิด100 บาทนะเพราะเครื่องเข้าในเวทีนะครับนะก็สามารถโทรสมัครได้ครับที่ 0827511988 รีบสมัครเลยนะครับนะรีบสมัครเลยนะครับอย่าไป รอถึงวันชกนะครับวันชกนี่อาจจะเต็มนะเพราะว่าเครื่อง VIP ของผมนั้นมีน้อยและก็เต็มด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการฟังผมภาค VIP ช่อง7นะก็รีบสมัครตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเครื่องเต็มตลอดนะตอนนี้ก็เริ่มโทรมาสมัครกันตลอดแล้วนะครับนะท่านรอให้ถึงวันอาทิตย์อาจจะไม่ทันนะครับนะอาจจะไม่ทันพอไม่ทันก็มีโวยวายกันอีกว่าไม่เก็บไว้ให้อันนี้ไม่ได้เก็บไว้ให้นะครับนะใครจ่ายก่อนนี่ก็รับไปก่อนเลยเพราะผมไม่รู้ว่าท่านจะสมัครหรือไม่นะครับนะก็ไม่มีการเก็บเครื่องไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นขาประจำแค่ไหนก็ตามนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ